ย ไม่พบรอยเท้าบนพื้นดินที่น่าจะอ่อนนุ่มจากน้ำค้าง ไม่มีเศษขยะหรือสิ่งใดที่บ่งบอกว่ามีผู้คนหลายสิบคนมาร่วมชมหนังกัน แม้แต่จุดที่พวกเขานั่งเมื่อคืน ก็ดูเรียบไม่มีรอยปูเสื่อหรือว่าย่ำดินเลย นี่มันอะไรกันน้าเดชอุทาน ถ้ามีคนสักสิบคนก็ต้องมีรอยบ้าง แต่นี่เราว่าเมื่อคืนเกือบร้อยคนเลยนะ ทุกคนเริ่มหวั่นใจเมื่อเปิดถุงเงินค่าจ้างมาดู ปรากฏว่าแบงค์ธนบัตรหรือเหรียญบางส่วนเป็นของเก่ามาก หลายใบที่ดูเหมือนธนบัตรมีตราแปลกๆสมัยรัชกาลก่อนๆ และหลายเหรียญมีเงินสตางค์รูที่ไม่ได้ใช้มานาน บางอันเป็นเพียงเศษโลหะผุๆ และที่ร้ายกว่านั้นก็คือ ส่วนใหญ่กลายเป็นเศษใบไม้แห้งกระดูกสัตว์ หรือเปลือกหอยผุพังปนกันอยู่ พอหยิบมาดูใกล้ๆบางชิ้นก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นกระดูกอะไรกันแน่ น้าทองใบตกใจเกือบจะร้องออกมา ใบหน้าซีดเผือก ลุงบุญก็ถึงกับเข่าทรุด นี่เราถูกผีหลอกใช่ไหม เขาพึมพำ การค้นพบนี้ทำให้แน่ใจว่า ผู้คนที่มาดูหนังเมื่อคืน แท้จริงแล้วไม่ใช่คนธรรมดา อาจเป็นดวงวิญญาณหรือภูตผีบางอย่าง ที่อาศัยอยู่ในป่าคำหลวงแห่งนี้ และคณะหนังกลางแปลงก็ถูกว่าจ้าง เพื่อมาฉายหนังให้ผีดูโดยที่ไม่รู้ตัว ด้วยความหวาดกลัว คณะหนังกลางแปลงจึงรีบขนของขึ้นรถ เตรียมออกจากป่า ไม่อยากอยู่ต่อสักนาทีเดียว พอขับรถฝ่าทางดินลูกรังออกมาได้สักพัก ใกล้จะพ้นชายป่า ก็เจอชายชราคนหนึ่ง แต่งกายเหมือนหมอยาท่าทางใจดี กำลังเดินเก็บสมุนไพรอยู่ หมอยาถามว่า พวกเจ้าไปฉายหนังในป่าคำหลวงมาหรือ เมื่อคณะลุงบุญตอบอย่างหวาดๆ ชายชราจึงบอกว่า ปกติแล้วไม่มีใครเข้าไปฉายหนังตรงนั้นหรอก ที่ตรงนั้นเป็นป่าแห่งพญานาค มีดวงวิญญาณเก่าแก่เจ้าถิ่นอยู่มากมาย ที่ผ่านมาเล่าลือกันว่า มีคนเคยโดนผีจ้างหนังไปฉายแล้วหลายสิบปีก่อน สุดท้ายแทบไม่มีใครรอด หรือไม่ก็หลอนไปเป็นเดือนๆ แต่พวกเจ้าคงโชคดีมากที่เขาปล่อยกลับมาได้แบบครบถ้วน คงเพราะวิญญาณเหล่านั้นอาจจะต้องการแค่ความบันเทิง ไม่ได้มุ่งร้ายถึงชีวิต ทุกคนขนลุกซู่ หมอยาเตือนว่า อย่าลืมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้